สวัสดีครับมาเรามารีวิวสั้นๆกันนิดนึงนะครับหลังจากผมได้รถมานะครับวันนี้ป้ายแดงเลยก็วิ่งตรงไป เคลือบ แก้วเลยนะครับตั้งแต่เช้าเพิ่งจะออกมาเสร็จก็จะวิ่งกลับที่สุโขทัยนะครับ ก็เลยเลือกที่จะแวะชาร์จที่จุดนี้ก่อน แถวแถวไหนอะสิงห์บุรี มั้งนะครับตอนมาจอดนะครับ แบตมีอยู่ 60% นะ จริงๆมันก็ถึงนครสวรรค์นะครับแต่เลือกที่จะชาร์จที่นี่ก่อนนะครับ ตอนนี้ชาร์จไปแล้ว กี่นาทีล่ะ มองไม่เห็นไม่รู้นะครับ ได้ 77% แล้ว วิ่งที่ 42.5 กิโลวัตต์ นะครับถือว่าเร็วมากต้องการแค่ 80% ก็พอ ผมก็จะไปต่อแล้ว นะครับตัวนี้เป็น MG4 ตัว D สีแดง นะครับ ดูกันชัดๆไปเลยนะครับไม่มีตัวปีกสปอยเลอร์หลัง นะครับ ฟังก์ชันหลักๆที่เห็นว่าถอนออกไปก็คือ iSmart นะครับแล้วก็ไม่มีกล้องมองรอบคันไม่มีกล้องถอยนะครับแต่มีเซ็นเซอร์ ส่วนที่พี่ๆถามมาว่าสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ไหมปรับได้นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก ใครสนใจจะให้รีวิวตรงไหนนะครับ ก็ลองทักมาบอกกันก่อนเดี๋ยวผมก็จะรีวิวให้ สำหรับผมถือว่าพอใจมากนะครับโดยเฉพาะช่วงล่าง ที่ รู้สึกประทับใจมากตั้งแต่ขับครั้งแรกเลยนะครับ มันได้ฟีลที่แบบ ขับดีมากเลย ซึ่ง พูดเองไม่ถูก ต้องให้มาลองกันเองนะครับว่าเวลาขับ feel แบบช่วงล่างแบบนี้แล้วมันรู้สึกดีรู้สึกมั่นใจ นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยจะชินเท่าไหร่ยังปรับโหมดปรับอะไรไม่ค่อยถูกก็ปรับ ไปเรื่อยๆก่อน ที่รำคาญที่สุดก็คือโหมด รักษา ให้รถอยู่ในเลนนะครับ ถนนเมืองไทย เส้นมันไม่ค่อยตรง มันก็จะดึงเอาดึงดึงดึงอยู่อย่างนั้นแหละครับน่ารำคาญผมก็เลยปิดเลย
รักษารถให้อยู่ในเลนนะครับ
โอเคเดี๋ยวมีอะไรไว้รีวิวกันต่อครับ อันนี้ก็เป็นภายในนะครับตัว MG4 นะครับตัว D นะครับข้างในก็เป็นสีดำนะครับปกติ นะภาพอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับ เบาะนะครับก็จะเป็นหนังเนาะข้างๆเป็นหนังข้างตรงกลางเป็นผ้านะครับสีดำ นะครับงานดี ใช้ได้เลยไม่น่าเกลียด นะครับ ข้างหลังกว้างขวางนะครับ ลูกชายนอนหลับอยู่ เนาะพับเบาะ นอนสบายเลย นะครับ แอร์เย็นมากครับแอร์เย็นมาก นะครับ เบาะฝั่งคนขับครับปรับไฟฟ้านะครับ ที่เห็นถามกันมาเยอะเรื่อง การตั้งค่ารถยนต์นะครับโหมดการขับขี่ ปรับได้เหมือนตัว X ไหมผมว่าเหมือนนะครับดูสิครับ ปรับได้เยอะเลยนะครับส่วนตัวช่วยการขับขี่นะครับ เนี่ยครับการเปลี่ยนเลน ผมปิดเลยครับ เพราะมันน่ารำคาญมาก ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ งานดีนะครับผมชอบ สมราคาครับสมราคา ครับ รถแทบจะเป็นออโต้หมดแล้วครับ พอขึ้นรถมาปุ๊บ เหยียบเบรกนะครับใส่เกียร์ไปได้เลย นะครับพอจอดรถ นะครับกด P ออกจากรถนะครับกดล็อกรถจบเลยดับหมดทุกอย่าง ครับหรือว่าจะดับที่หน้าจอก็ได้ก็จะมีโหมดสั่งดับเครื่อง อยู่ ครับผม เดี๋ยวขอเวลาทำความเข้าใจกับมันอีกสักพัก แต่ตอนนี้ใช้ไป 400-500 กิโลแล้วครับ ออกรถได้วันเดียว ขับสนุกมาก ตอนนี้ก็จอด ชาร์จรถนะครับอยู่ที่สถานี แล้วก็เข้ามานั่งในรถ เปิดแอร์เย็นๆเหมือนเดิม ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ชาร์จ67กิโลวัตต์ ที่ตู้สีเหลือง นะครับ หน่วยละ 7.5 บาท เมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยในตอนการชาร์จครั้งแรกนะครับน่าจะเป็นเพราะ ไม่ได้ล็อกรถมันก็เลย error แต่พอกดล็อกรถแล้วก็ไม่มีปัญหา